สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำคือราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิกค่ะ เบื้องบนจะบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำมีน กรกฎ พิจิก ในเดือนพฤศจิกายนนี้เบื้องบนอยากจะบอกอะไรกับคุณ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกกับคุณนั้น เรื่องแรก ชาวธาตุน้ำคะ เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่หนักค่ะ หนักทั้งภาระ หนักทั้งงานนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าผลประโยชน์ที่ได้รับจะคุ้มค่าเหนื่อยค่ะ สิบถ้วย ความสุขมาแล้วค่ะ ความสุขในชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ พ่อแม่และลูกๆ ชีวิตครอบครัวของคุณจะสงบสุขนะคะ รักใคร่ดูแลกันได้เป็นอย่างดีค่ะเก้าเหรียญ ไพ่การเงิน การเงินของชาวธาตุน้ำจะดีขึ้นนะคะ ใครที่รอคอยเงินที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นแม่ หรืออาจจะเป็นเจ้านายนะคะ คุณจะสมหวังได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือการเงินจากผู้หญิงค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือการทำผิดศีลธรรมนะคะ การโกหกหลอกลวง และการลุ่มหลงมัวเมา อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้การหลงเชื่อทางอินเทอร์เน็ตนั้นนะคะ การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตนั้นมันใกล้ตัวมากๆเลย ดังนั้นในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ อย่าหูเบา อย่ามือลั่นนะคะ กดลิงก์อะไรมั่วซั่ว เดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองถูกหลอกได้นะคะThe M The Emperor นะคะ ไพ่ผู้ยิ่งใหญ่ อำนาจวาสนา เงินตรา ความมั่นคงทางด้านสังคม และความมั่นคงทางด้านอาชีพการงาน รวมถึงความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานในระดับผู้บริหารนะคะ เป็นนักการเมืองนะคะ เป็นผู้ปกครอง เป็นนักปกครองนะคะ อำนาจวาสนามานะคะ ในเดือนนี้ถือได้ว่าคุณจะได้รับการยกย่องนะคะ จากผู้คนทั่วๆไป คุณจะมีความสุข คุณจะมีอำนาจ คุณจะมีวาสนา ดังนั้นนะคะใครที่อยู่ในระดับผู้บริหารถือได้ว่าดวงนะคะ ราศีจับอำนาจวาสนามารอคุณแล้วค่ะ Knight of Cups นะคะ บุรุษผู้มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส หมายความว่า อารมณ์ของคุณนะคะจะดี อารมณ์ของคุณจะร่าเริงแจ่มใส ความทุกข์ใดๆนะคะที่มาก่อกวนคุณจะถูกขจัดปัดเป่าออกไป คุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร ได้ออกไปสังสรรค์ได้เจอคนที่ดี ทำให้จิตใจของคุณร่าเริงแจ่มใสมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาขอให้ไพ่ได้บอกว่าเรื่องของการเงินการงาน โชคลาภและความรักของชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาขอไพ่ทำนายดวงด้านการเงินก่อนค่ะ ดวงการเงินจะเป็นอย่างไร มาพร้อมกันเลยนะคะ ดวงการเงินของชาวธาตุน้ำนะคะ จะค่อนข้างที่จะมีมรสุมติดขัดนะคะ มีปัญหาทางด้านการเงิน ระวังจะโดนฟ้องร้องด้วย ถ้าไปติดหนี้ติดสินไว้นะคะ การเงินค่อนข้างที่จะเจออุปสรรค แต่คุณไม่ต้องผวาไปมากนักนะคะ ยังพอมีทางแก้ไขค่ะ King of Swords หมายความว่าคุณ คือนักสู้นะคะ คุณจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน แต่คุณก็ไม่ถอยนะคะ แถมได้ทั้ง King ทั้ง Queen of Swords หมายความว่าคุณจะมีทั้งคนช่วยเหลือนะคะ ที่เป็นคนที่เข้มแข็ง ที่จะคอยช่วยเหลือ ประคับประคองนะคะ ให้คุณรอดพ้นจากปัญหาทางด้านการเงิน คุณและเขาจะช่วยกันแก้ไขปัญหาทางด้านการเงิน สามารถที่จะ เอาชนะปัญหาได้ ปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นแก้ไขได้ค่ะ หากใครมีปัญหาทางด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนพฤศจิกาในเดือนพฤศจิกายนนี้ หมายความว่าการเงินแก้ไขได้ ปัญหาการเงินแก้ไขได้ค่ะ ต่อไปเรื่องของโชคลาภบ้างค่ะ สำหรับโชคลาภของชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะมาจาก การเจ็บตัวก่อน อุบัติเหตุก่อน เสียเงินเสียทองก่อน นะคะ แตกหักเสียหายก่อน แล้วค่อยได้เงินได้ทอง ดังนั้นเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภนะคะ คุณจะได้ทุกขลาภนะคะ เจอเรื่องร้ายๆก่อน แล้วจากนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและได้สมปรารถนานะคะ ได้มีความสุข มีโชค มีลาภนะคะ โชคลาภของคุณจะเป็นประเภททุกขลาภค่ะ การงานค่ะ การงานของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร สำหรับการงานนะคะของชาวธาตุน้ำนั้นสบายหายห่วงค่ะ คุณเป็นคนเก่งคนแกร่งคนฉลาดสามารถที่จะจัดการบริหารงานด้วยความชาญฉลาดพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะ ความสามารถในการบริหารจัดการงานต่างๆของคุณนั้นจะนำมามาซึ่งความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง ดังนั้นการงานของชาวธาตุน้ำดีมีความก้าวหน้านะคะ และสามารถพัฒนาการงานให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองจนเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ ต่อไปนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ สำหรับความรักของชาวธาตุน้ำนั้นนะคะ พลังงาน energy นะคะ เรียกว่า positive energy ดีมากๆเลย brighten energy มากๆนะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune หมายถึงความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้า ใครที่ยังโสดมีโอกาสที่จะมีโชคทางด้านความรัก ได้พบรัก ได้พบคู่ครอง ได้พบความสดชื่นสดใส ใครที่เลิกลากันไปหรือโดนบล็อกนะคะ หรือว่าแยกห่างกันไปนะคะ จะกลับมาคืนสู่ความรักได้อีกครั้ง จะมีการปรับความเข้าใจ มีการพูดคุยกันสื่อสารกันนะคะ หรืออาจจะได้พบเจอกันโดยเพื่อนฝูงเป็นคนชักนำให้มาพบกันนะคะ และสำหรับคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ความรักของคุณนะคะ จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น คุณที่อยากจะได้มีบุตรนะคะ สืบทอด สืบทอดสกุลนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้บุตรนะคะ ไพ่สามถ้วยพ่อแม่และลูกนั่นเองนะคะ ได้สมใจได้มีบุตรสมใจค่ะ และใครที่มีแฟนห่างไกลนะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบเจอกันค่ะ เอาละค่ะ สำหรับสุดท้าย เบื้องบนอยากจะบอกหรืออยากจะเตือนอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้างค่ะ ค่ะ สิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกปิดท้ายให้กับชาวธาตุน้ำคือ ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ การงานธุรกิจหรือการเรียนที่คุณตั้งใจนั้น มันกำลังจะประสบความสำเร็จเจริญงอกงามและได้เฉลิมฉลองความสำเร็จแล้วค่ะ คุณควรจะมีสมาธิในการจดจ่อในการเรียนหรือการงาน หรือชีวิตของคุณที่พบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตาม คุณควรที่จะหันมาปลีกวิเวก เงียบอยู่กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง ไตร่ตรอง ใคร่ครวญ อ่านหนังสือ หาแรงบันดาลใจ หาทางออกจากปัญหาด้วยสติปัญญา ด้วยการพัฒนาจิตใจและสติปัญญาของคุณ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณนั้นพบกับแสงสว่าง พบกับทางออกของปัญหานะคะ ต่อไปค่ะ King of Cups นะคะ คุณจะพบกับ พันธมิตร คุณจะได้พบกับกัลยาณมิตร คุณจะได้พบกับคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุข ล่าเริง แจ่มใส มากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงนะคะ ของชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไพ่ทาโร่โดยดิฉัน ผู้ทำนายครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ คลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ ลงคลิปทุกวัน และ รวมถึง เอ่อ เคล็ดลับเสริมดวงต่างๆ เคล็ดเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงนะคะ ที่มีมาฝากให้กับคุณในทุกๆวันนะคะ ฝากติดตามกันสาระดีๆ พลังงานบวกๆ และเคล็ดลับเสริมดวงส่งให้คุณทุกวันนะคะ ฟรีๆ ณ ที่นี่ นายชาลอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะ ขอบคุณค่ะ